สวัสดีครับผม ก็พบกันเช่นเคยนะครับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีการเช็ควาล์วรั่วในสไตล์ของโรงกลึงบิ๊กบุรีรัมย์ของเรานะครับ เมื่อก่อนเวลาเราเช็ควาล์วรั่วอาจจะใช้วิธีการ ปึ๊บ ส่องดูช่องแสง จากฝาว่ามีช่องแสงมีอะไรไหม หรืออาจจะเป็นวิธีการเอานิ้วดันไว้อย่างนี้แล้วก็เทน้ำมันเข้าไป หรืออีกวิธีหนึ่งที่ละเอียดกว่านี้ก็คือ ใส่หัวเทียนไปให้เรียบร้อยเทน้ำมันให้เต็มเบ้าฝา แล้วจากนั้นเอาผ้ามาอุดแล้วอัดปืนลมเข้าไปดูที่ว่ามีลมเล็ดลอดมีฟองมีอะไรออกมาไหม แต่ตอนนี้ สไตล์การเช็ควาล์วของเราไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วครับอ่ะมาดูกันเลยครับผม อันนี้คือ ฝารถแข่งนะครับผม ซึ่ง เพิ่งจะเปลี่ยนวาล์วใหม่เสร็จนะครับนี่เพิ่งจะเปลี่ยนวาล์วใหม่เสร็จมีการปาดบ่าสามมุมนะครับผมปาดบ่าสามมุมทั้งไอดีไอเสียนะครับเราเปลี่ยนวาล์วเรียบร้อย มาฟังเสียงกัน เวลาวาล์ว เห็นไหมเนี่ยบล็อก ถ้าเสียงเนี้ยอุ่นใจได้เลย เนี่ย อ่ะมาดูวาล์วไอเสียกันนะครับ มาดูวาล์วไอเสียกัน ฟังเสียงเนาะ นี่ เห็นไหม ดังกังวานดี เนี่ย แต่ไอการเคาะก็ไม่เกี่ยวอะไรนะครับกับการเช็ควาล์วของเรา แต่ ถ้าเกิดใครทำฝาบ่อยๆ ตบวาล์วดูก็จะพอรู้แล้วว่า มันโอเคไม่โอเคแต่วิธีการเช็ควาล์วจริงของเราก็คือตัวนี้ครับผมเจ้าตัวนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือสายลม เจ้าตัวนี้จะมีรูเล็กๆอยู่ เขาเรียกว่าเป็นการเช็ค vacuum นะครับหรือเช็คแรงดูดนะครับผมก็จะกดปุ่มนี้ vacuum แล้วจะมีเกบอกเนี่ย นี่จะมีลมดูดนิดนึงครับเนี่ย ดูเกครับ อุดเห็นไหมถ้าลมไม่ออกเลยเนี่ยนี่ ไอ้เจ้านี่ทำงาน10 วินาทีแล้วตัด แต่ถ้าลมรั่วเนี่ยนะครับมันก็จะลงนิดๆหน่อยๆลงไม่เต็มอย่างเงี้ยเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คฝาสูบของเราดูเลยดีกว่าว่าเช็ค vacuum แล้ว อยู่ดีแค่ไหนนี่นะครับนิ่งสนิทแค่ไหนอ้าวใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวกดดูมาดูเกเลยดีกว่าเนาะ ปึ๊บ โอ้โห ลงเกือบสุดเกครับ เห็นไหมครับ ลงเกือบสุดเก นี่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คลายลมนะครับ นี่ อ่ะงั้นเดี๋ยวดูวาล์วไอดีกัน มาใส่ไอดีบ้าง ปึ๊บกดไว้ เช็ค vacuum โอ้โห เกือบสุดเกอีกอ่ะดูครับผม เกือบสุดเกอีก นี่ เป็นวิธีการเช็ค แบบแรงดันดูดแรงดูดสุญญากาศนะครับ ชัวร์ที่สุด เพราะว่าเข็มเกตัวเนี้ย เข็มไม้ตัวเนี้ยจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ไม่มีลมหลุดลอดมาจากวาล์วนะครับ เป็นไงบ้างครับ พอมีประโยชน์ไหม ถ้าใครสนใจงานทำฝาวาล์วโต ปาดบ่าวาล์วเปลี่ยนหลอด ไม่ว่าจะเป็นฝา modify ลูกเล็กลูกใหญ่ปรึกษาได้นะครับ ผมส่งมาได้ทางโรงกลึงของเรารับทำสำหรับคลิปนี้ ผมขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Like an earthquake.